ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ปูจิตกร ยกตะกะวิบัติช่วยยกส้นเท้าสะกิดหน้า รุมเม้นเอกฉันท์พ่อรวยยันโกงชาติ หลังภูมิธรรมอวยรวย นายกอิงไม่ผลาญภาษี จากที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์การตั้งคำถามชวนสงสัยกับการไปอังกฤษของนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็มีสิ่งที่ประชาชนเป็นห่วงถึงการใช้งบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีของประชาชน เป็นการไปเที่ยวส่วนตัวหรืองานราชการขณะที่แกนนำรัฐบาลกลับมีการออกมาอวดอ้างถึงความร่ำรวยของนายก ล่าสุดข่าววันนี้ 24 พฤษภาคม 2568 ปูจิตกรบุษบา นักสื่อสารมวลชน และคอลัมนิสต์ชื่อดังได้มีการโพสต์แบนเนอร์ถึงกรณีดังกล่าวลงใน Facebook ว่า ถ้าผมอายุเท่านี้แล้ว ตรรกะวิบัติแบบนี้ช่วยยกส้นเท้ามาสะกิดเตือนที่หน้าผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับข้อความบนแบนเนอร์ที่ปูจิตกรได้มีการนำเอามาโพสต์ไว้นั้น ทางทีมข่าว The Critics ได้มีการถอดข้อความทั้งหมดมาเผยแพร่เอาไว้ด้วย ซึ่งก็มีเนื้อหาระบุว่า ภูมิธรรมขอให้งดวิจารณ์อุ๊งอิ๊งเรื่องถลุงเงินภาษีบินไปอังกฤษ และพบยิ่งลักษณ์อ้างอุ๊งอิ๊งรวยมหาศาลคงไม่มาเอาเปรียบเงินภาษีทั้งนี้เมื่อข้อความค่ะจากโพสต์ดังกล่าวของปูจิตกรถูกเผยแพร่ออกไปก็ปรากฏว่ามีคนค่ะเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งความเห็นค่ะก็เป็นไปในทำนองและก็ทิศทางเดียวกันเช่น คนอย่างนี้หรือจะออกเงินเอง จริงหรอคนก่อนก็รวยบินเป็นว่าเล่นเลย คนด่าทั้งบ้านทั้งเมืองผลาญเงินชาติไม่เกิดประโยชน์ ยิ่งอยู่ยิ่งเสียโอกาสชาติ พอก็รวยยังโกงประเทศไปตั้งเยอะป้องนายจนหน้ามืดตาบอดไปแล้วนะ มีรัฐมนตรีแบบนี้บ้านเมืองถึงวิบัติ อย่างไรก็ตามค่ะ ทีมข่าวคริติกก็ยังได้มีการตรวจสอบถึงคำพูดของนายภูมิธรรม ที่กล่าวถึงกรณีนี้ก็พบรายละเอียดค่ะ เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มีการกล่าวถึงกรณีที่มีการโจมตีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี มีการใช้งบหลวงไปต่างประเทศว่า อยากที่จะชี้แจงให้ประชาชนรับทราบถึงประเด็นนี้ การดราม่าแล้วนำไปลงใน Facebook หรือช่องทางอื่นๆของโซเชียลมีเดียควรจะมีความรับผิดชอบ ไม่ใช่คิดอะไรแล้วนำไปโพสต์ทำให้เกิดความเสียหาย ที่ดราม่ากันว่านายกไปเที่ยวไม่มีความจำเป็นเลย ที่นายกจะต้องไปใช้งบหลวงในหลายเรื่องท่านก็ไม่ได้ใช้งบหลวง แต่ใช้งบส่วนตัวด้วยซ้ำไป การไปต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีท่านอื่นไม่จำเป็นที่จะต้องมาบอกรายละเอียดเพราะมีหลายเรื่องที่ไม่สามารถเปิดเผยได้บางคนอยากจะเจอเราแต่เขาก็ไม่อยากเปิดเผยตัวเองในการพูดคุยกับผู้นำต่างประเทศรวมถึงทางการทูตก็มีทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการหรือว่าเป็นทางลับดังนั้นหากมีสิ่งใดที่เปิดเผยได้ก็จะดำเนินการทันทีเพราะการเปิดเผยสะท้อนให้เห็นว่าเราทำงานเช่นเดียวกับกรณีการเจรจากับทางสหรัฐเรื่องภาษีแม้ดูเหมือนยังไม่มีอะไรคืบหน้าแต่ในทางลับเราดำเนินการอยู่ทางสหรัฐก็มีเงื่อนไขข้อเรียกร้องกับเราหากเรายังไม่พร้อมก็ต่อรองไปผมมองว่าวิญญูชนเขาตระหนักได้ว่าการที่นายกที่มีทรัพย์สินส่วนตัวจำนวนมากมายขณะนี้ไม่จำเป็นจะต้องมาเบียดบังงบหลวงทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวเองเปล่าๆและท่านก็ไม่ใช่คนที่จะมาเอานั่นเอานี่จากคนอื่นเรื่องดราม่าอยากให้มองที่ข้อเท็จจริงขณะที่ในวันเดียวกันค่ะพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยโฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีนายภูมิธรรมด้วยว่าตนเองและประชาชนรู้สึกงงท่านรองนายกไม่เข้าใจคำถามหรือตอบคำถามไม่ได้กรณีที่ประชาชนเกิดความสงสัยว่านางสาวแพทองธารเดินทางไปประเทศอังกฤษใช้งบประมาณของทางราชการไม่เปิดเผยรายละเอียดกำหนดการและเกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนอย่างไร หากท่านนายกไปด้วยภารกิจส่วนตัวทำไมจึงต้องมีการใช้งบประมาณของพี่น้องประชาชนไปใช้ในการเดินทางด้วยท่านนายกถือเป็นคนสาธารณะอาสามาทำงานให้บ้านเมืองถ้าอยากจะไปส่วนตัวเพื่อไปพบใครบางคนก็ควรใช้เงินส่วนตัวไม่ใช่ใช้งบประมาณของประชาชนเมื่อใช้เงินส่วนตัวก็ไม่มีใครสนใจเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวประชาชนหลายท่านสงสัยตะกะในการตอบคำถามของท่านรองนายกพี่น้องประชาชนงงว่าท่านรองนายกไม่เข้าใจคำถามหรือตอบคำถามไม่ได้กันแน่
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ